สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ชาวยูทูบทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาอยู่กับช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะครับ เนี่ย เปลี่ยนชื่อแล้วครับ จากสุรศักดิ์ เจริญรำนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กับทีมงานเสี่ยคริสดินด่วนกันนะฮะ อยู่กับดีซี 105 ครับ ช่วงนี้ลงเกี่ยวแล้ว เจ้าของทำความสะอาดนะ เดี๋ยวเป่าล้างตู้นะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนี่ ช่องไม่ดังตังค์ไม่มีนะ ป๋า ป๋า เร่งทำครับ เตรียมความพร้อมเพื่อวันพรุ่งนี้นะ ก็แรงครับ 105 นี่จะดุมากนะ โอ้ เทอร์โบจะลั่นนะครับ มีระบบคอนโทรลนะครับ เวลาเจอพื้นเอียงอะไรนะครับ มันดีกว่า 70 ตรงนี้เลยครับนี่ ไม่ต้องห่วงครับ พื้นเอียงอะไรเอียงก็กดออโต้ มันจะเอียงองศาเองไง ข้างหน้ามันจะไม่จุ่มนะ ปากมันจะไม่จุ่ม โอ้ มืดตึ๊บ มืดแล้ว มืดแล้ว ปิดไฟนอนฮะ
นอนครับผม
นอนครับ พรุ่งนี้ลุยต่อ
ว่ากัน
โอ้ย
เออ
โอ้ เสี่ยก๊อฟไลฟ์สดอยู่ฮะ
เจ๋ง เช็คกลางคืน เช้าตื่นสายได้ ใช่ครับ
ใช่ ใช่ ใช่
ตื่นสาย
ทีมงานนี่
ครับ ตื่นสายได้งานน้อยครับผม ตื่นเช้าได้งานหลายครับผม
ก็มีเวลาพักผ่อนอีกสักนิดนึง ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอเค โอเค
ถ้าเราไม่ได้เช็คก็ต้องตื่นมาเช้าหน่อย
ตื่นมาเล็ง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 อ่ะ ที่ตายังไม่เช็คอะ จัดแล้วอ่ะ
เมื่อเช้าครับ ลูกช่างกับสะสองตื่นแต่เช้า โชเฟอร์เรา
โชเฟอร์เรานอน
โชเฟอร์โรมอะ
ยับเลย
ลุกไม่ไหวอ่ะ โอ้ บวมทั้งขาทั้งแขนทั้งตัว
ถ้าผมไม่ไปปลุกก็คงไม่ได้ออกไปเกี่ยวอ่ะ ตื่นมาแบบ
เมื่อเช้าถ้าไม่ปลุกไม่ได้ออกเกี่ยวแน่
ขนาดออกเกี่ยวเจ้าของนายังไม่มาเลย ถ้าลงนาผิดอะชิบหายแน่นอน
เกี่ยวหมดไปหนึ่งนาแล้ว
ตาว่า เดี๋ยวรอลูกตามาก่อน หรือไม่ต้องรอหรอก จัดเลย
จัดเลย
ไปเลย
เอาในไฟ ไฟนี่ไม่ปิดเสี่ยคริส ได้เปิดไว้ไง
อ๋อ ก็แล้วๆ
เฮ้ย นึกว่าลืมมาไปเป็นไฟสปอตไลท์ได้บางตัวปรึกเนาะ
เอ๊ะ นี่ ตัดไม่ติด
นั่นแหละ โอเค
บ๊อบนะ โชเฟอร์
วันหลังต้องหาครุไว้บนรถว่ะ
ถ้าไม่เช้าถ้าผมไม่ไปปลูกนะพี่น้อง
วันหลังเดี๋ยวเอาถังสีขึ้นรถด้วย
ออกเกี่ยวน่าจะออกเกี่ยว
เพราะว่า
8-9 โมงอะครับ
ลูกค้าเรามีแต่คนแก่อะเคี้ยวหมากอะ แล้วชอบคายมาด้านข้างโอ้โหน้ำหมากกระจายเลย ยิ่งต้องหาครุใส่ถุงไว้
โอ้โหน้ำมากระจาย
ลูกค้าเรามี
โอ้เราบริการ VIP ขนาดนั้นเลย สุดจัดเลย
มือ
ลูกค้าคือพระเจ้า
ไม่งั้น โอ้เขาไม่มีที่คายอะเขาคาย
ไม่ใช่คริสเนี่ยถ้าทำเสื้อแจกเขาด้วยเนาะ
รองรับ
เกี่ยวที่กัน
ทำเบอร์โทรด้วยนะ
นะ
ทำเบอร์โทรด้วย
ขนาดทำเบอร์โทรใส่เสื้อแหละ สกรีนเสื้อแล้วแจกเจ้าของนาที่ให้เราเกี่ยวอะ มือ
<laughs> เดินเหมือนเสีย ตะไซกระตุ้นหายจอ เย้มือเธอเย้มือเธอเนาะมือเนี้ย
<laughs>
เธอเจ้าไอ้
มือสนั่ม <laughs> ไอ้วิน ปั๊มเสียแรง
เฮ้ย
นอนเครื่องเลยอ่ะ
โอ้
เออเธอมันก็สนอมเด็ดลูกน้อง
โลแล้วมั้ง
หรือถ้าได้ตะไซกระตุ้นด้วยนุ๊กก็ไม่ตรงมังเลย
ยัง
จับเถอะ
หว่าเฮ้ยวิทย์ลากไปเก็บข้างบ้านมันลากมาง่าย
เมื่อตอนเที่ยงได้ยินเสียงยกหางเลยนะ
โอ้ลากหางเลยอ่ะรีบจัดอ่ะ
ไม่ตอนพี่มายายจะเลือได้ยินไหม
ได้ยินแหละ
พัดบอล
บ๊อบนะเสียค้ลิป
โอ
ยกหางไม่ขึ้น
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ
เอ็งจะลอง้จัดกูขาดเคพอเดี๋ยวนี้
ย โอเคครับ
ไม่หมดแล้วมั้ง
ช่วยดันนะครับช่องนี้
กลัวอย่างเดียวอ่ะกลัวไม่เอาเกียร์ปากลงอ่ะ
<laughs>
ไอเราก็ว่าเย่เอ็มไม่ยกหางอีบอบีบเตรละสองสามครั้งที่โตฮอเลย
เออขึ้นรถเกี่ยวได้ยกหางได้ยังไม่พ้นเลยอ่ะ
เบิกตรีเองก็นึกทับเบิกเขาเอง
ไอตอนแรกก็เนี่ย
เอาไปเลย
ซีรีส์จอดอยู่ข้างหน้าเนาะกระบะจอดอยู่ข้างหลัง
ก็มันแซงไปไม่ได้หรอก
วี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 อ๋ออะไร
สามชาติสิ
เราก็เปิด
สามชาติเลย
แล้วซีรีส์
ประตูมาดู กดไปปิดประตูไปขึ้นกดอีกปิ๊บ
นู่ไอ้นู่นนั่งอยู่ข้างหลังรถเกี่ยวก็ไม่ดูอะไรเลยหนู
หว่าทีนี้
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ
อยู่ข้างหลังอะไรอยู่ตรงหัวไอ้
เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันแล้วฮะ
ตรงหัวรถอ่ะ
สวัสดีครับ
จริง